บทวิเคราะห์ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จากทาง Allianz ในหัวข้อ ดอลลาร์อ่อน ดอลลาร์แข็ง ใครได้ใครเสีย สรุปได้ดังนี้ครับ ในปัจจุบันนะครับ ดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงอย่างมากเลยในปี สองพันยี่สิบห้า โดยสูญเสียมูลค่าไปกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินของคู่ค้า แต่ในขณะเดียวกันสกุลเงินยูโรก็มีการแข็งค่าเพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งสถานะดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็เริ่มถูกตั้งคำถามขึ้นมาจากการที่ตลาดหุ้นเคยร่วงหนักในช่วงต้นปี โดยผลกระทบจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยก็คือต้นทุนที่เราต้องปกป้องความเสี่ยงของค่าเงินมากขึ้น hedging มากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนเราลดลงนั่นเองครับ ซึ่งก็ได้มีการแนะนำให้ลงทุนในกลุ่มหุ้น Emerging Market ตราสารหนี้ยุโรป ทองคำ สกุลเงินยูโร และเยน แต่ยังไงหุ้นสหรัฐก็ยังคงต้องมีในพอร์ตจากการที่เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้งด้านนวัตกรรมและ เอ ไอ ครับ ซึ่งก็เลยทำให้สินทรัพย์นอก ยู เอส เนี่ยได้รับประโยชน์ในช่วงระยะกลางถึงระยะยาว จากการที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งของยุโรปและความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจสหรัฐครับ